สวัสดีจ้า มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้าพี่น้อง วันหยุดเราสิไปไสวะติ เราสิไปทำบุญอยู่วัดหลวงพ่อโสธรเนาะจ้า ไปกันเลย เราขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเด้อพี่น้อง ไปเลยจ้า เข้าด่าน รถตู้คันนี้ก็จักแม่นหยัง อืม เข้าด่านจ่ายตังกันไปเลย นี่มาถึงวัดแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย วัดช่างสวยงามมาก เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เราก็มาถึงที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะ อ้าว เลือกเอาเลยสิเข้าช่องใด โอ้ย แดดแรงหายพี่น้องเอ้ย มาถึงแล้วก็คนก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง เราก็บ่กล้าถ่ายหลายเนาะ เดี๋ยวมันสิไปติดคนอื่น ก็พาลูกพาหลาน มาเฮ็ดบุญเนาะจ้ะ เฮ็ดบุญกับพระแล้ว แล้วเราก็สิมาเบิ่งแม่น้ำ แต่เก่าหม้องนี้เพิ่นสิให้อาหารปลาเนาะจ้ะ คุมื้อนี้เพิ่นยกเลิกเนาะจ้ะ เนื่องจากว่านกมันมาหลาย แล้วบัดทีนี้มันมาขี้ใส่ศาลาหม้องทางย่างเนาะจ้ะ มันมาขี้ใส่หม้องนี้เพิ่นก็เลยยกเลิกจ้ะ อู้ย บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย นี่เราก็สิไปกราบพระในอุโบสถแห่งนี้นะจ๊ะ โอ้ย บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย สู้สู้สู้แดดว่าซั้น บ่เป็นหยังพี่น้อง เรามีกันแดดเนาะจ้ะ กันแดด The Best ใช้ดีคุมมันนะจ๊ะ เราบ่ต้องย้านแดดเลยพี่น้องเนี่ย ใช้ปุ๊บเด้งปั๊บเลยเนาะจ้ะ หน้าเด้งเด้อพี่น้อง บ่แม่นแนวอื่นเด้ง นี่ พอแล้วแล้วเราก็สิมากินข้าวเนาะค่ะ ไหว้พระแล้วเรามาหากินข้าว เอ่อ เป็นร้านอาหารอยู่ใกล้ใกล้วัดหลวงพ่อโสธรเนาะจ้ะ มีน้ำมีปลาเนาะจ้ะ นี่ เป็นคาเฟเล็กๆจ้ะ นี่เดินเข้าไป อันนี้เป็นช่วงเที่ยงนะจ๊ะ ร้านเปิดช่วงสิบเอ็ดโมงนะจ๊ะ เราก็เลยเข้าไปนี่ ติดกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะจ๊ะ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย ติดแม่น้ำ อ่ะ เลือกโต๊ะนี่ว่าซั่นลูกสาวว่า วันนี้เป็นวันครบรอบนะจ๊ะ ครบรอบหกปีที่แต่งงานมาจ้ะ ก็เลยไปกินเนาะ อืม กับข้าว จักแม่นเมนูอิหยังแหน่ล่ะพี่น้อง เมนูแปลกๆ อันนี้ก็เป็นยอดพร้าวเนาะจ้ะ ผัดฉ่าทะเลยอดพร้าวพะนะ แล้วก็มีข้าวผัด แล้วก็มีกุ้งทอดนะจ๊ะ อันนี้ลูกสาว ลูกสาวมักนะจ๊ะกุ้งทอด แล้วก็มีปลากระพงทอดมะนาว แล้วก็มีต้มยำ แล้วก็มียำทะเล แล้วก็มีส้มตำ เอ้า คือมีเจลล้างหน้า The Best พร้อม เอ้า มีเซรั่มนำ โอ๊ย อ่า ก่อนอื่นเราก็มาโซ้ยก่อนเลยนะจ้า แซ่บหลาย ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อค่ะเด้อ แบรนด์ The Best หน้าใส หน้าขาว หน้าเนียน มีกันแดด กันแดดคุมมันนะจ๊ะ คุมมัน บ่ติดแมสเด้อพี่น้อง กันแดดนี่ไม่ติดแมสนะจ๊ะ ดีมากๆเลย เนื้อเนียนละเอียดเด้อจ้ะ โอ้ย เอาแซ่บหลายว่าซั่น เอากินอีก กินอีก กินหลายๆ มื้อนี้มีเจ้ามือนะจ๊ะ วันนี้มีเจ้ามือเนาะ เราก็กินฟรีไปเลย วันครบรอบของเราแต่ว่ามีมือเจ้ามือเลี้ยงนะจ๊ะ เรามาส่ง เรามาส่งของนำเด้อจ้ะมื้อนี้ มาส่งของหนึ่งเซตเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อจ้ะ ลูกสาวก็ว่า โอ้ย แม่หนูร้อน หนูไม่อยากอยู่แล้วว่าซั่น คันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คันกินอิ่มแล้วเพิ่นสิเป็นแนวนี้ล่ะ ก็เลยให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ อืม เยี่ยม แซ่บว่าซั่น